วันนี้เราจะมาอัปเดตตลาดโลหะมีค่า ตลาดโลหะมีค่าครับเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับที่อยู่ในกลุ่ม Commodity นะครับทบทวนกันนิดนึงนะครับกลุ่ม Commodity มีสินทรัพย์อยู่ 3 กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกครับก็คือกลุ่มโลหะมีค่านะครับบางผู้ให้บริการอาจจะใช้คำว่า Metal นะครับกลุ่มที่2ครับก็จะเป็นกลุ่ม Energy นะครับหรือพลังงาน มักจะมีสินทรัพย์ในกลุ่มของราคาน้ำมัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาน้ำมัน 2 ตลาดนะครับทั้งตลาด UK Oil ที่เป็น Brent นะครับหรือตลาด US Oil นะครับที่เป็น Crude Oil นะครับหรือเป็น West Texas Intermediate WTI นั่นเองนะครับในกลุ่มพลังงานยังมีเรื่องของก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับบางผู้ให้บริการก็มีให้เทรดบางผู้ให้บริการก็ไม่มีนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งครับผู้ให้บริการหลายๆเจ้าไม่ค่อยมีให้เทรดกันนะครับแต่รู้จักไว้ก่อนนะครับก็คือกลุ่ม agriculture นะครับหรือสินค้าเกษตรหลักๆนะถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นเมล็ดกาแฟเมล็ดถั่วเหลืองเม็ดข้าวโพดอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นยางแผ่นรมควันชั้น3นะครับข้าวสารขาวอาหารแห้งปลากระป๋องไม่เกี่ยว2อย่างนี้นะครับ กลับมากับกลุ่มสินทรัพย์ตลาดโลหะมีค่าครับหลักๆครับที่รู้จักกันดีเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับตัวแรกที่เป็นพระเอกก็คือ Gold ทองคำครับหรือ XAU USD นะครับแล้วแต่เรียกกันนะครับแต่ครับวันนี้เราจะไม่ได้มาเน้นพูดถึงเรื่องของทองคำเราจะมาแนะนำสินทรัพย์ตัวอื่นด้วยนะครับแล้วก็มาอัปเดตภาพรวมหรือสถานการณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับสินทรัพย์ตัวที่เป็นรองลงมาเนี่ยส่วนใหญ่หลายท่านน่าจะรู้จักกันดีก็คือ silver นะครับหรือแร่เงินก็เป็นอีกสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่มีนักลงทุนเริ่มสนอกสนใจค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับนักลงทุนหลายคนให้ความสนใจกับการเทรด silver หรือเงินค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหนึ่งครับก็อาจจะมาจากเรื่องของการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ชิปนะครับหรือชิปประมวลผลนะครับก็อาจจะต้องใช้ silver ด้วยส่วนหนึ่งแต่ทองก็มีนะครับเพราะว่าทองคำเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้ดีนะฮะในชิปประมวลผลเรานี้ก็จะมีทองคำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ไม่ได้มากมายเลยนะครับเรื่องของ silver นี้มีความน่าสนใจนิดหนึ่งนะครับต้องแยกเป็น2เรื่องแต่ก่อนเนี่ยแนวโน้มของราคา silver และราคาทองไม่หนีกันครับการเคลื่อนไหวไปในทางทิศทางเดียวกัน factor หรือปัจจัยก็แบบเดียวกันนะครับแต่มีบางช่วงอย่างที่เรียนให้ทราบก่อนหน้านะครับว่าหลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ทำให้ภาคการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ชิปนะครับมีความขาดแคลนคือผลิตไม่ทันเพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของทั้งคนธรรมดานักลงทุนหรือใครก็แล้วแต่บนโลกนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับและมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับแท็บเล็ตหรือเครื่องมือสื่อสารอื่นเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับก็ล้วนแต่มีเซมิคอนดักเตอร์ชิปเป็นส่วนประกอบสำคัญทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะก็ส่งผลให้ตลาดนะครับในกลุ่มโลหะมีค่าบางผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็น copper นะครับทองคำนะครับ silver นะฮะแพลตินัมพาลาเดียมพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่อันนี้2อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ก็ได้รับปัจจัยบวกไปด้วยบางครั้งนะครับบางครั้งนะผมย้ำนะครับกลับมาที่ silver นะครับต้องเรียนให้คุณทราบก่อนนะครับถ้าคุณสนอกสนใจในการลงทุน silver เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะคุณได้กระจายความเสี่ยงได้เรียนรู้การลงทุนใหม่ๆแต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า silver เนี่ยมูลค่ามันถูกกว่าราคาทองคำก็จริงนะครับต่อทรอยออนซ์นะครับปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 1,780 กว่าเหรียญบวกลบเนี่ยนะฮะแต่ขณะเดียวกันนะครับ silver เคลื่อนไหวอยู่แค่ 23 หรือ 24 เหรียญต่อ1ทรอยออนซ์เท่านั้นเองแต่ที่ต้องเรียนย้ำให้ทุกท่านทราบเนี่ยก็คือเรื่องของ contract size หรือขนาดสัญญาครับถ้าคุณซื้อขาย1หลอตเนี่ยถ้าเป็นทองคำครับมันมี 100 ทรอยออนซ์ต่อ 1 สัญญาหรือ1 lot size นะครับแต่ถ้าเป็น silver ครับ1สัญญามีทั้งหมด 5,000 ทรอยออนซ์ครับ 5,000 ทรอยออนซ์นะครับจะบอกให้เพราะฉะนั้นครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าคุณจะเทรดเงิน margin ก็จะต้องสูงด้วยกำไรขาดทุนหรือความเสี่ยงก็สูงด้วยนะครับอย่าลืมนะตัวแปรในการคำนวณกำไรขาดทุนหรือ profit loss มันมีเรื่องของขนาดสัญญาและ lot size เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะขนาดสัญญา 5,000 ทรอยออนซ์ไม่ธรรมดานะครับจะบอกให้กลับมาอีกตัวครับแพลตินัมครับแพลตินัมเนี่ยมูลค่าต่อ1ทรอยออนซ์เนี่ย900 กว่าเหรียญนะครับในขณะเดียวกันอีกสินทรัพย์ตัวหนึ่งพาลาเดียมนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,300 กว่าเหรียญแต่ทั้ง 2 ตัวนี้ครับขนาด contract size หรือขนาดสัญญาการซื้อขายอยู่ที่ 100 ทรอยออนซ์เท่ากับทองคำครับ โอ้โห ถ้าเป็นแพลตินัมไม่เท่าไหร่ครับเพราะมัน 900 กว่าเหรียญแต่พอเป็นพาลาเดียมครับมัน 2,300 กว่าเหรียญต่อ1ทรอยออนซ์ครับมูลค่ามันหนักกว่าทองแน่นอนเพราะฉะนั้นครับสรุปคร่าวๆว่าสินทรัพย์ในกลุ่มโลหะมีค่า 2 ตัวที่คุณจะต้องระวังก็คือ silver และพาลาเดียมครับเพราะว่า contract size ของ silver สูงหนักมากในขณะเดียวกันพาลาเดียมก็มีมูลค่าต่อ1ทรอยออนซ์สูงกว่าทองคำเกือบ 1 เท่าเลยนะครับและสินทรัพย์ที่คุณสามารถเทรดได้อย่างสบายอกสบายใจครับก็คงหนีไม่พ้นนะฮะสินทรัพย์เดิมๆที่คุณคุ้นเคยดีนะครับอย่างทองคำและแพลตินัมครับการซื้อขายครับหรือว่าการลงทุนแน่นอนที่สุดครับจำเป็นจะต้องทราบเรื่องของการคำนวณเงิน margin ด้วยนะครับซึ่งคุณสามารถย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆของเราได้ทั้งหมดเลยนะครับและการคำนวณกำไรขาดทุนเพราะนี่สำคัญมากกับการวางแผนการซื้อขายและการใช้เงินของคุณด้วยนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าเป็นเรื่องของทางเทคนิคเนี่ยอันนี้ไม่ยากครับเพราะว่าก็ใช้หลักการเทคนิคในแบบเดียวกันกับทองคำนั่นแหละนะฮะและปกติแล้วเนี่ยรูปแบบการเคลื่อนไหวของแพลตินัมกับพาลาเดียมและ silver เมื่อก่อนเนี่ยก็เคลื่อนไหวสอดคล้องกับราคาทองคำครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงินทุนเยอะหน่อยนะครับแล้วคุณอยากจะหาโอกาสในการทำกำไรแบบช่วงระยะเวลาไม่นานมากนะครับหรือสั้นๆเนี่ยคุณก็อาจจะไปลงทุนในแพลตินัมหรือพาลาเดียมก็ได้นะครับและรวมถึง silver นะฮะซึ่งให้ผลตอบแทนหอมหวนผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับสมมุติว่าคุณได้กำไร 5 เหรียญจากทองคำนะครับแล้วก็ 5 เหรียญกับ silver เหมือนกัน 5 เหรียญหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลง 5 เหรียญขึ้นไปนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นทองคำครับอยู่ที่ 1,800 ขึ้นไป 1,805 ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น 5 เหรียญนะครับและ silver ครับสมมุติว่าจาก 23 เหรียญต่อ 1 ทรอยออนซ์ปรับขึ้นเป็น 28 เหรียญต่อ 1 ทรอยออนซ์อย่างนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น 5 เหรียญเหมือนกันนะครับแต่ 5 เหรียญเนี่ยตัวคูณต่างกัน ถ้าคุณซื้อ 1 สัญญาเต็มหรือ 1 lot size นะครับในทองคำ5 เหรียญก็เอา 100 มาคูณ 5 ก็เท่ากับคุณได้กำไร 500 เหรียญแต่ใน silver ครับคุณได้กำไร 5 เหรียญเนี่ยนะครับอย่าลืมนะว่าขนาด contract size ต่อ 1 ล็อตหรือ 1 สัญญาเนี่ยมันเท่ากับ 5,000 ทรอยออนซ์นะครับคุณต้องเอา 5,000 มาคูณ 5 ครับคุณได้เท่ากับ 25,000 เหรียญครับเห็นไหมเวลาได้กำไรมหาศาลกว่า แต่ถ้าคุณขาดทุนล่ะ ปาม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 ทีเดียวครับ 25,000 เหรียญแต่ทองคำคุณยังเจ็บแค่ 500 เหรียญคุณ get นะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนครับ เช่นเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage MTrading Thailand และเพื่อไม่ให้คุณพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากเราครับกด Subscribe ครับ YouTube Channel MTrading Thailand.